สวัสดีค่ะ พบกับหมอศิริพรออนไลน์นะคะ คลิปที่แล้วเรา ก็มีความรู้กันแล้วนะคะว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะ ไม่มียารักษาให้หายขาดนะคะ ผู้ป่วยจะเสียชีวิต 100% เลยนะคะ การ ที่ เราจะมีอาการของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะ จะใช้เวลา หลังจากที่เราถูกสัตว์ ที่ป่วยเป็น โรคพิษสุนัขบ้านะคะ กัดหรือข่วน หรือเลียบาดแผลเรานะคะ ตลอดจนน้ำลายของเขาเนี่ยมาสัมผัสกับเยื่อบุตา เยื่อบุจมูก แล้วก็เยื่อในช่องปากของเราเนี่ยนะคะ จะใช้เวลานานกว่าจะมีอาการนะคะ ก็คือ 1 ถึง 3 เดือนโดยเฉลี่ย แล้วก็อาจยาวนานได้ถึง 1 ปีเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะคะ มีความเสี่ยง หลังจากที่เรามี โดนสัตว์ ข่วนหรือกัดเนี่ยเราควรจะ ไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อ ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ เราก็ อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะ เรา คุ้นเคยกันมานานนะคะว่า เราจะฉีดหลังจากที่เราถูกสัตว์ นะคะ กัดหรือข่วน โดยที่ เราจะฉีดทั้งหมดเนี่ย 5 เข็มนะคะ ก็คือวันแรก แล้วก็ วันที่ 3 วันที่ 7 แล้วก็วันที่ 21 หรือ 28 ก็ได้นะคะ ในกรณีที่มีบาดแผล แหวะมีเลือดเวอะหวะ มีเลือดออก นะคะ หรือว่า ใกล้บริเวณที่ใบหน้า บริเวณที่ศีรษะ บริเวณที่ มือเนี่ยนะคะ มันใกล้เส้นประสาท ก็ จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป เพื่อทำลายเชื้อไวรัส ที่อยู่บริเวณแผลนะคะ ไม่ให้เข้าไปในเส้นประสาท แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบของสมอง ก็จะฉีด ตามน้ำหนัก คำนวณตามน้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็ฉีดรอบๆแผลทุกแผลเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เราต้องฉีดทั้งหมด 5 เข็ม แล้วก็ต้องฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปด้วย ก็จะมีการเจ็บตัวหลายรอบนะคะ รวมทั้งมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โดยเฉพาะภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะคะ ถ้าทำจาก ม้านะคะ เราก็อาจจะมีการแพ้ ได้นะคะ ถ้าทำจากเซลล์ของมนุษย์นี่ก็ จะมีราคาสูงนะคะ อันนี้เป็นการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะคะ ภูมิคุ้มกันของเราก็จะขึ้น นะคะ หลังจากที่ฉีดจากนับจากเข็มสุดท้ายไปนะคะ ก็จะขึ้นประมาณสัก 80-98% เลยนะคะ ก็จะป้องกันได้ สำหรับ วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะ ก็เราก็ยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือการฉีดก่อนที่เราจะถูก สัตว์กาหมาหรือแมวนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ที่ติดเชื้อมากัดเรานะคะ เราสามารถฉีดป้องกัน กันไว้ก่อนได้นะคะ ถามว่า ฉีดกี่เข็มนะคะ ก็สำหรับประชาชนทั่วไป นะคะ ที่ มีประชาชนทั่วไปนะคะ เราก็จะฉีดกัน2เข็มนะคะ ก็คือ วันแรกนะคะ แล้วก็อีก7วันเป็นเข็มที่2นะคะ ภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นหลังจากฉีดเข็มที่2เนี่ย 7-10 วัน ก็จะสูงประมาณ 98% นะคะ แล้วก็ เมื่อเวลาเราถูกสัตว์หรือแมวข่วนภายใน6เดือน เราก็จะกระตุ้นแค่เข็มเดียว นะคะ ถ้าเกิน6เดือนไป เราก็จะกระตุ้น2เข็มนะคะ การฉีดก็ฉีดน้อยเข็มกว่านะคะ อันที่2ค่าใช้จ่ายเราก็ถูกกว่านะคะ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังไม่ต้องฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป นะคะ ด้วยเพราะเนื่องจากเรามีภูมิคุ้มกัน นะคะ อยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดภูมิคุ้มกัน แบบล่วงหน้าก่อนที่จะถูก สัตว์ ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้ากัดเนี่ย ก็จะดีกว่าการที่ฉีดหลังจาก ถูกสัตว์ที่ติดเชื้อนะคะ กัดหรือข่วนเรานะคะ ในครั้งหน้าเราก็ จะมาคุยกันต่อว่า ใครสมควรที่จะฉีดวัคซีนป้องกันล่วงหน้าอย่างที่หมอพูดในวันนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ